สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ rindere จังนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม The Sims Mobile ค่ะ ก็ตามที่หลายๆคนขอกันเข้ามาเลยนะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปสอนโหลด The Sims Mobile หน่อย หนูโหลดไม่เป็น หนูอยากเล่น ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการโหลดเนี่ย ก็สามารถคลิกดาวน์โหลดที่ใต้คลิปข้างล่างเลยนะคะ พี่ลินเนี่ยโหลดเกม The Sims Mobile ผ่าน Aptoide นะคะ เดี๋ยวจะขออธิบายแอปนี้นิดนึงเนาะ Aptoide นะคะ ก็เป็น Android App Store นะคะ คล้ายๆกับ Google Play อะไรอย่างนี้เลยเนาะ แต่ว่าแอปนี้นะคะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถโหลดเกมนะคะ หรือว่าโหลดแอปอื่นๆได้ โดยที่เราไม่ต้องมี ID เลย เผื่อใครจำรหัสผ่านไม่ได้นะคะ ก็ใช้แอปนี้โหลดได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่นะคะ อย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็จะลืมรหัสนะคะ จะเข้าไปแบบโหลดแอปก็อ้าวจำรหัสไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแอปนี้เป็นทางเลือกนะคะ ที่เราสามารถใช้ดาวน์โหลดแอปต่างๆนะคะ พูดถึงแอป Aptoide นะคะ ก็จะมีแอปมากมายให้เราดาวน์โหลดกันนะคะ แล้วก็มีแอปที่ที่อื่นไม่มีด้วยอย่าง The Sims Mobile นะคะ ก็เข้ามาโหลดได้ที่ Aptoide ค่ะ เรายังสามารถเป็นนักพัฒนานะคะ หรือว่าสร้างแอปพลิเคชันเนี่ยลงใน Aptoide ได้อีกด้วยนะ แน่มี store เป็นของตัวเองด้วย มาดูขั้นตอนการดาวน์โหลดเกม The Sims Mobile เลยนะคะ น้องๆสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปที่พี่รินให้ไว้ได้เลยเนาะ พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ Aptoide The Sims Mobile นะคะ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย เอาล่ะ พอกดดาวน์โหลดแล้วก็รอเลยนะคะ นี่ก็จะมีลูกศรนะคะชี้ลง โอเค เดี๋ยวรอให้ดาวน์โหลดให้เสร็จเลยเนาะ เสร็จหรือยังเอ่ย อีกแป๊บหนึ่งนะคะ 37% แล้ว โอเค ใจเย็นๆรอหน่อย ก็ถ้าใครใช้ Wi-Fi ก็จะเร็วหน่อยนะคะ ไม่นานแป๊บเดียว ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้ว เขาก็จะถามนะคะ คุณต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้หรือไม่นะคะ โอเค เราก็คลิกถัดไปเลยเนาะ ก็รอการติดตั้ง Aptoide นะคะ เราก็เกม The Sims Mobile ค่ะ รอนิดนึง เรียบร้อยนะคะ เสร็จสิ้น กลับไปที่หน้าจอ นี่ค่ะ เราก็สามารถติดตั้ง The Sims Mobile ได้แล้ว กดตกลงเลยนะคะ ตกลงเลย หลังจากนั้นก็รอดาวน์โหลดนะคะ จะได้เล่นแล้ว รับรองว่าเล่นได้ 100% เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ลินจะมาเล่นให้ดูกันด้วยเนาะ เรียบร้อยค่ะ ติดตั้ง แล้วก็ติดตั้งเลยนะคะ ก็สามารถเปิดเล่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูที่หน้าจอเนาะ นี่ เห็นไหมคะ ได้มาทาง Aptoide นะคะ เราก็เกม The Sims ค่ะ กดเข้าไปเล่นเลย The Sims Mobile เอาละค่ะ เข้าเกมมาแล้วนะคะ เขาให้เราเนี่ยเลื่อนเลือกอายุตัวเองนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่ โห มีถึง 99 ขึ้นไป โห คุณทวดเล่นด้วย อายุเท่าไหร่ดี พี่ลินแบบ 18 ได้ไหมคะ 18 ใสๆ ไม่กล้าบอกอายุตัวเอง เอาเป็น 18 แล้วกันนะคะ ก็กดเข้าเกมเลยค่ะ นี่เข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็รอดาวน์โหลดนิดนึง โอเค ระหว่างที่รอดาวน์โหลดเนี่ยเราก็ random ก่อนได้เลยนะคะ เขาก็จะสอนเราเล่นก่อน พี่ลินก็เคยทำคลิปแบบให้น้องๆดูกันแล้วนะคะเลือกเป็นคนนี้แล้วกันนะคะ ให้ชื่ออะไรดีเอ่ย สุ่มก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะตั้งเองก็ได้เนาะ พี่ลินสุ่มชื่อไคลี่แล้วกันนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันนิดนึง โอเค ในส่วนของหัวนะคะ ร่างกายแล้วก็สไตล์นะคะ ก็จะมีนิสัยนะคะ ให้เราแบบเลือกนะคะ โอเค เดี๋ยวสุ่มนิดนึง สุ่มหัว ดูซิได้ผมแบบไหนมาบ้าง <laughs> โห ทั้งผมทั้งหน้าเลย เมื่อกี้ก็ชอบอยู่แล้วนี่นา เราไม่น่าไปสุ่มเลยใช่ไหมอะ ร่างกายนะคะ นี่ อุ้ย อ้วน โอเค ผอมๆ อวบๆ ชอบแบบไหน โอ้ล่ำเลยแบบนี้ โอ้โห กินหมูกระทะมา โอเค แบบไหนดีนะ แบบนี้แล้วกันนะคะ เราก็สไตล์ค่ะ เลือกชุดกันนิดนึง ใส่ชุดไหนดีนะ หรือว่าจะเข้าไปแต่งใน โอเค แบ๊วๆนะคะ ปากด้วยอะ ไหนๆก็ปรับแล้วอะ เมคอัพนะคะ ลิปอะไรอย่างงี้ ฮิฮิสีส้มก็ได้นะคะ น่ารักดี อายไลเนอร์ โอเค สักนิดนึง ให้พอดูแบบ น่ารักกรุบกริบนะคะ ก็อันนี้ก็เลือกได้นะคะ โรแมนติก อะไรพวกนี้เนาะ ชอบเสียงดนตรี ชอบงานศิลปะนะคะ ไปกันเลย ไคลี่ น่ารัก <laughs> ปลดล็อกรางวัลพิเศษแล้ว Welcome back นี่ มีตัวเกมตัวเก่านะคะ ที่พี่ลินเล่นไว้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นแบบเกมใหม่นะคะ เล่นอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันใหม่ เห็นไหมคะ เล่นได้ 100% เลยนะ ไปไหน หนูไปไหน ต้องมาอ่านจดหมายก่อน มานี่ไคลี่ มาค่ะ อ่านจดหมายก่อนนะ เขาก็จะมีจดหมายมาให้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูรูปไคลี่กัน อู้น่ารัก สวยเวอร์เลย ก๊อกก๊อกก๊อก
Nisk
เบลล่ามาเยี่ยมอีกใช่ไหมเนี่ย
Gefkali?
อ่ะ ว่าแล้วเชียว แต่เบลล่าภาคนี้เนี่ย นางแต่งตัวแบบเรียบร้อยมากนะคะ ปกตินางจะเซ็กซี่เนาะ เบลล่า เบลล่า อยู่ไหน มา say hi เบลล่าหน่อย say hi นะคะ ทักทาย ดีจ้า ฉันชื่อไคลี่นะ เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่อะจ้ะ ฉันชื่อเบลล่านะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของลินเดเล่ไม่ใช่หรอ <laughs> ก็เป็นบ้านของทุกคนที่เล่นนั่นแหละ
Dark.
โอเค ต่อไปนะคะ เล่าเรื่องราวให้เบลล่าฟัง เมื่อกี้ก็เล่าไปแล้วนี่นะ นั่นน่ะสิ ไปค่ะ มาเริ่ม social event เลยนะคะ เขาก็จะทำอะไรบ้างเอ่ย ไปนั่งคุยกับเบลล่านะคะ hang out ตามมาจ้า โอเค ตามเข้าบ้านไป แหมดูคนเวลาสิ ยังเดินไม่ถึงโซฟาเลยเสร็จแล้ว <laughs> ก็ตามนี้เลยนะคะ พี่ลินมาทำคลิปสอนให้ทุกคนดูกันแล้วเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นเกม The Sims Mobile นะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย